หัวค้อนเหมือนกันกล้องสายอะเอาทุกคนหัว
ไปแล้วแต่เนี่ยเขาทำทางขยายทางด้วยนะ
เอ้ยแต่ทางก็ไม่ได้ลำบากอย่างนั้นทุกคนแต่ว่า
ตอนแรกอะทาง
ไปได้
ไปยังไปได้อยู่
มันเล็ก
เอ้ยเห็นไหม นี่รถเก่งสบายๆ นี่อ่ะตามเข้าไป
นี่เขายังทำไหลทางเปิดเพื่อให้สวนกันนะนะ
เออ ใช่ใช่
ตอนแรก
จบแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปล่าหมอกที่ดอยป่าหวายม่อนหมอกตะวันเดี๋ยวจะพารีวิวเส้นทางนะคะกับบรรยากาศหน้าฝนนะคะขับรถ ขับราต้องระวังนะคะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่กม สี่สิบสองนะคะทุกคนพอถึงเส้นทางแล้วเราก็เลี้ยวได้เลยนะคะนี่เขาก็จะมีเขียนว่าทางไปม่อนหมอกตะวันนะคะข้างทางแล้วเราก็ เข้ามาเลย
ต้นไผ่ต้นใหญ่มากเนาะ
ใช่โอ
กระบองมันใหญ่เวอร์อะ
้ โอ้นี่อุ้ยไผ่แบบใหญ่มากเลยค่ะทุกคนข้างทาง บรรยากาศดีมากเลยนะ
แสดงว่ายังไม่ได้เดินไปหลังบ้านใช่ไหม
เห็นแล้ว
กระบองเบลอ
โอ้โหไผ่ใหญ่มาก
ต้นอะไรเนี่ย
วิว ข้างทางนะ ไผ่แหละข้างทางอะ อะโวคาโดหรือส้มวะเล็ก
ใบเรียวๆ
เหมือนสวนส้มให้ฟิล นี่ค่ะทุกคนก็ขับมาเรื่อยๆนะคะหน้าฝนนี่เราต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เนี่ย ต้นไม้ต้นท่า เห็นไม่เห็นสีอื่นเลยนอกจากสีเขียว นี่ค่ะ โอ้ยยังไม่ทันได้เลยเห็นคลื่นความหมอกข้างหน้าไหมคะทุกคน ว้าวเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะหน้าฝน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะมาเดินเอ้ยไม่ใช่ขับรถมาชมบรรยากาศ ข้างทางนะคะนี่ นี่ค่ะน้ำตกป่าหวายทุกคนเราก็จะผ่านน้ำตกป่าหวายด้วยนะนี่ แต่ยังไม่รู้ทางเข้าทางไหนนะ
นู่นเอ็งเห็นทางเข้าไปตรงนู้นปะ
ทางคืออะไรอ่ะ
ไปป่าอะโวคาโดอีกเลย
อ๋อ อะโวคาโดที่มาปลูกไว้เป็นของตัวเอง
นี่ดาวเรืองอีกไหม
โอ้เขาก็โอ้นี่ทุกคนข้างทางเขากำลัง เก็บดาวเรืองนะคะทุกคนดอกดาวเรืองเยอะนะที่เนี่ย ที่นี่มีแบบสวนเกษตรเยอะมากเลยค่ะทุกคนข้างทางเนาะ ชุ่มฉ่ำมากมาย นี่ ว้าว
ฮีโร่
ทางก็ไม่อันตรายนะคะเนี่ยก็ขับมาได้เรื่อยๆนะ โอ้ ทุกคนคะเห็นข้างทางไหมข้างทางก็จะมีหญ้าไม่รู้ว่าเป็นหญ้าพันธุ์อะไรนะแต่เห็นว่ามีคนเขามาเกี่ยวหญ้ากันนะคะเนี่ย เอาไปให้วัวน้องวัวเพราะว่าที่เนี่ยมีวัวทุกบ้านเลยไม่รู้ว่าหญ้าพันธุ์อะไรคล้ายๆหญ้าเนเปียน่าจะเนเปียแหละเนาะเนี่ยค่ะข้างทางเนี่ยเต็มมากเลยทุกคน แล้วก็งามโพดโลดนะคะงามเวอร์วัง นี่ว้าววิวดีมากเลยข้างหน้า
อุ้ยหมอกต้องมีแน่เลย
อ
ดูจากวิวตรงนั้น
ี ว้าว สำรวจแล้วไงว่าต้องมีหมอกนู่นนู่นทางนู้นอะ
แต่ เองจำได้ป่ะบรรยากาศที่เราไปที่เขาค้อเนาะ
เอออย่างนี้เลยอะ
ที่มันตกอย่างเงี้ยเอง
อืมข้างๆกะหล่ำไงอย่างเงี้ยดอกกะหล่ำ
เขาทำผักกันเยอะ คนงานเยอะเขาจ้างได้เพราะมันวันละร้อยกว่าบาทสี่ร้อยหกสิบบาทเงี้ย
เออ อุ้ยอ๋อก็ไม่แพงเนาะค่าจ้าง บ้านชิบาโบ นี่นะคะเราอยู่ที่บ้านชิบาโบทุกคนเห็นข้างทางไหม หญ้าเยอะมากเลยอะน้ำลายไหลแทนวัวอีกแล้วไปไหนก็ไปไหนก็คิดถึงวัว น้ำลายไหลหุ้ยน่าจะใช่เนเปียนะมันไม่เหมือนหญ้าพงอะ
ตรงไปตรงโน้น
เอามาจิ้มจิ้ม
โอ้ยระวังระวัง
น่ะบ้านหนองบ้านอะไรที่อ้วนบอกอะ
อะโวคาโดไง
ไม่ใช่
ไปดูสวนอะโวคาโดเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอะ
บ้านที่รับทำเขา
อ๋อรับทำบ้าน เออบ้านชิบาโบนะคะทุกคนนี่บรรยากาศ เรากำลังไปที่ม่อนหมอกตะวันนะคะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยนะคะ สวยงามนะของอำเภอพบพระจังหวัดตากนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เออทะเลหมอกทะเลหมอกพูดผิด เป็นการรีวิวเส้นทางบรรยากาศประหนึ่งว่าเป็นรถ Google แล้วก็วิ่งไปนะคะทุกคน นี่อ่า
ไว้ไหน
วันนี้ไปไหนหรอ
ตรงมั้ง
เอ๊ะ
แป๊บนึงนะ
เอ๊ะเดิน
ปักหมุดไหม
เออปักหมุดดีกว่าเราอย่าใช้ความคุ้นชิน
ตรง
เอ๊ะทำไมคุ้นๆเหมือนตรงนั้นเลยวะ
ตรง เออเหมือนเลี้ยววะ
อืมปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเราเราเลยนะ มาแบบมั่นใจเส้นทางไม่มี Google Map นะคะ เราก็ตรงนี้เรียกว่าบ้านใหม่สามยอดดอยนะ เราก็เลี้ยวเลยนะคะทุกคนนี่เลี้ยวแล้ว
วิ่งมาตามลาดยางเลยไม่ต้องเลี้ยว
เขาเรียกเลี้ยวปะตรงนี้
มันไม่ใช่ทางเลี้ยวมันเป็นทางลาดยาง
เลี้ยวเขาเรียกเลี้ยวนะ
เขาเรียกเลี้ยว ไง
ถ้า อย่างเงี้ยเรียกเลี้ยว
เกิดความสับสนกันแล้วเห็นไหม อ่ะทุกคนต่อค่ะ
อือฮึ
นี่เราก็ไปเลยนะ เฮ้ยที่นี่แบบหญ้างามเนาะ
ฝนอะไรเอง
โอ้หญ้าดีอ่ะ ปะหนึ่งว่าเราคือรถ Google Map ทางมาง่ายนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมค่อยๆมาเลย นี่ ว้าว
เราก็ไปกินมาม่าครับคนละครับก็ชมวิวก็อร่อย
ว้าวเราต้องกินมาม่าด้วย
บรรยากาศอย่างนี้
ซิกเนซิกเนเนี่ยเนี่ยไอไอต้นหมีอะไรเนี่ยอุ้ยเขา
มันก็ต้องกินมาม่า
ให้ฟรีทั้ง
กำลังเป็นแฟรนไชส์เยอะเลยนะ
เป็นชายอ้าว บ้านเราก็มีนะ
ชาไข่มุกอะเล็ก นี่ค่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนเห็นข้างทางไหมคะ
เออ
เนี่ยบ้านเขายังใช้แบบ
นี่บ้านมาเกิดเยอะ
เขาใช้ไม้ไผ่นะทุกคนแล้วก็ใบตองตึงนะ ในการทำบ้านอยู่เลยนะคะ แถวนี้นะ นี่ทางก็ยังไม่แบบ ไม่น่ากลัวนะทุกคนขับเรื่อยๆนะ แต่เราก็ไม่ประมาทนะคะ ใช้ความระมัดระวังในการขับมานะ นี่เลย บรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำแหม เนี่ยทุกคนข้างทางเขาก็ทำเกษตรกันอยู่นะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูแบบเพาะปลูกนะ
นี่เราก็อยู่บนภูเขาอีกลูกหนึ่ง
เออ มีที่ดินแผงขายนะ ใครสนใจตรงนี้นะ ว้าวโอ้ ข้างๆเขาก็จะปลูกมันนะ นี่เฮ้ยทุกคนทางก็จะเป็นเนินๆขึ้นมานะคะ เนี่ยขึ้นเนินมาก็ไม่ได้ว่า มีความแบบไอ้นี่อะไรนะ ไม่ได้อันตรายนะคะ ก็แบบเหมือนลาดๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ
พื้นที่นี่ไง
อ๋อ
ปลูกปลูกนู่นปลูกนี่
อืม
จ้างที่นี่สามคนเท่ากับจ้างบ้านเราคนหนึ่ง
อืม โอ้ สวยจังเลย
นี่วิวต่ำนะเนี่ยถ้าเราขึ้นไปเราก็จะเห็น
โอ้ วิวทะเลหมอก อ่า ตรงนี้เรียกว่าร่มเกล้าสหมิตร บ้านป่าคาใหม่นะคะทุกคนก็ขับตรงมาเลย นี่
ตอนแรกมีภูเขาลูกก้อนหินลูกใหญ่ๆแต่นี้เหลือ
ไม่มีแล้วเนาะ
เหลือลูกเล็ก
เออ เนี่ยฉันสงสัยตรงหญ้าข้างทางเธอเห็นปะ
เห็น
มันพันธุ์อะไรมันไม่ใช่หญ้าพงนะเล็ก
ไม่ใช่พง
นี่ไงจิมมี่สีม่วง
แต่ก็ เออ คล้ายๆอยู่เนาะ คือเขามาปลูกเหรอวะ
แต่ฉันไม่ได้รู้จักหญ้าไงว่าพันธุ์อะไร
เออ แต่ฉัน
ดอกมันอาจจะปลิวมา
แต่ฉันเห็นว่ามันงามมากเลยไง
หรืออะไร มัน
งามผิดปกติอ่ะ
ที่ไหนมันได้น้ำตรงนั้นก็จะงาม
อืม ที่นี่ฝนแต่มันตกทุกวันมาหลายวัน มันตกก่อนบ้านเราอะเนาะ
ใช
มันก็งามกว่าไง
่
เนี่ยอะ
มันอยู่ใกล้ก้อนเมฆมากกว่า
โอ้ย เห็นหญ้าแล้วแบบ
เอ็งดูดิฝนตกเขาก็ทำงานกันนะเห็นไหม
สะออนหญ้าไหมล่ะ เออ เขาทำงานกันข้างทางอะ ขยะ นี่ค่ะทุกคนเห็นป้ายไหมคะข้างหน้า ก็น้ำตกป่าหวายอีกห้ากิโลเมตรนะคะ ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะ
น้ำตกตรงๆแต่เราจะเลี้ยวซ้าย
อ๋อ เราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่
ชิมิชูมิ น้ำตกก็คือตรงไปนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าดอยป่าหวาย หมู่บ้านเนาะ ชื่อดอยป่าหวาย แล้วก็ขึ้นไปข้างบนชมวิวหมอกที่ ม่อนหมอกตะวัน คล้ายๆกับทุ่งแสงตะวัน ว้าย ระวังนะคะ นี่ทุกคน เห็นไหมว่าเวลาเราขับอย่างเงี้ย เราก็ต้องขับแบบ ด้วยความระมัดระวัง เนี่ยน้ำตกป่าหวายอยู่ข้างหน้านะทุกคน ว้าว วัวทั้งฝูง นี่ค่ะทุกคน
ทำให้เขารู้ไปเลยไงว่าเลย
พอเรา เจอแยก เราเจอแยกนะ เมื่อกี้เราก็เลยอีกแล้ว เราเจอแยกเราก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้เลยนะคะ
ไปทางน้ำตกป่าหวาย
น้ำตกป่าหวายค่ะ ทางนู้นมีขายหมูดำด้วยนะ นี่ อ่า มาแล้วมาแล้ว เออ ว้าว นี่นะ ค่อยๆขับเด้อ สาว
อย่าเลย
<laughs> ไอเลยไม่เท่าไหร่นะมันมีรถสวน
ลิ รถสวนดินร่วง
เออ ต้องระวัง ถ้าสองข้างทางก็จะแบบ ใกล้เคียงกันนะ เพราะว่ามีผืนป่าอยู่ รายล้อมเรานะคะ เฮ้ยแถวนี้เดาว่ามีคนเก็บเห็ดหรือไม่ เขาไปเก็บเห็ดกันปะวะ หรือว่า
แต่ฝนอย่างเงี้ยไม่เอามาก็ดีเองไม่ป่วย
เออ เดี๋ยวป่วย
ร้อนเลย
เก็บเห็ดปะจ๊ะ เนี่ย
ห้องซอยข้างบนเปล่า
เฮ้ย เขาเหมือนจะไปขุดอะไรกันน่ะ
ช่วยเขาเตียนข้างบนเตียนหมดแล้วนะ
อ๋อ
ผมมองส่องมา
อืม รถ Google ของเราอะ โอ้ย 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 นี่ค่ะ ระวังนะทุกคน อยากเป็นพี่จอง
เกิดเป็นผู้ชาย
<laughs> โอ้ นี่นี่ทุกคนอะสักนิดสักนิด นี่วัว เขามีกันทุกบ้าน นี่อ่ะ อดไม่ได้จริงๆ ที่จะต้อง ชะแวบน้องวัวให้ทุกคนเห็นนะคะ โอเค
ดูเขาแบ่งไม้ขึ้นหลัง
เอออะทุกคน นี่ คุณพี่เขาแบกไม้นะ น่าจะทำฟืน เราก็จะผ่านหมู่บ้านมานะคะ อืม
เนี่ยหมู่บ้านกระป๋อง
เหมือนเลยอะ เหมือน เฮ้ย ทุกคนคล้ายคลึงกับ หมู่บ้านแม่กำปองมากอยู่ นี่
แค่แถวนี้ก็กี่พันหลังคาแล้ว
<laughs>
ใช่ปะ
เออ
กี่พันคนแล้วที่อยู่อาศัย
เออ ไม่รู้ไอ้ซังอันเนี้ยมันเป็นซังอะไรอ้อยมั้ง
สั่งข้าวโพด
อ๋อ อ๋อ นี่ก็วัว นี่ก็วัว กระจายคนละหลายหลัง
เราเข้าทางไหน
นู่น
ตรงไปแล้วก็หาทางที่ไปขึ้น
นี่ โรงเรียน
เลี้ยวซ้ายนี่เหรอ
บ้านป่าคาใหม่
อุ้ยป้ายเขาทำใหญ่โต
นี่ไงพอมาถึงตรงเนี้ย
นี่
ถ้าตรงไปตรงนู้นจะไปน้ำตก
นี่ค่ะทุกคนเราอยู่ที่
อยากไปน้ำตกด้วยป่ะ
เออ เราเลยไปน้ำตกดีไหม
แต่ฉัน
เดี๋ยวไปบนไม่ได้เหรอ
ไปได้
หน่วยพิทักษ์ป่า นี่ค่ะทุกคนเราจะไป
ขากลับเราไปไป
เออม่อนหมอกตะวันก่อนนะคะทุกคน
ก็จำไม่ได้
แล้วก็น้ำตกป่าหวาย อะไรนะเล็ก
จำไม่ได้
<laughs> อ่าเราพาไปนะ นี่นะเด็กๆเขามาเล่น
เด็กมันเล่นเก็บลงไปปุ๊บแปะปุ๊บแปะแน่
เด็กน้อยเขาก็มาเล่นนู่นเล่นนี่กันนะจำได้ เราก็จะตามไป
ไม่ต้องใส่เปลี่ยนแก๊สให้เราเล็ก
นะไม่ต้องจ้ะ
ดีตลอด
ก็มาดีตลอดแล้ว
ขึ้นแล้วค่ะทุกคนมา นี่นะ
กลัวลากเกียร์แล้วมันไหม้ไง
อืม
มันหนูเวลาขึ้นหนูขึ้นเกียร์สี่ตลอด แต่นี่เขายังขยายให้สวนได้นะตอนแรก
เออ หัวค้อนเหมือนกันกล้องสายอะเอาทุกคน อะ
ก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนถนนใหม่
หัวค้อนกล้องสายอะแค่นี้ ทุกคนช่วงนี้อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ เอ้ยหัวค้อนอยู่ เนี่ยเห็นไหมตั้งไม่อยู่เลยนะเห็นไหมหัว
แต่เนี่ยเขาทำทางขยายขึ้นใหม่เลยนะ
เอ้ยแต่ทางก็ไม่ได้ลำบากอย่างนั้นทุกคนแต่ว่า
ตอนแรกทาง
ไปได้
ไปยังไปได้อยู่
มันเล็ก
เอ้ยเห็นไหม นี่รถเก๋งสบายๆนี่อ่ะตามเข้าไป
นี่เขายังทำไหลทางเปิดเพื่อให้สวนกันนะนะ
เออ ใช่ใช่
ตอนแรกที่มาไม่มี
ว้าว
ฝนอย่างเงี้ยจะได้เห็นหมอก
แต่ยังไงก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้ฝากนะคะทุกคน นี่เลยถ้าใครอยากจะมาที่ ม่อนหมอกตะวันนะ พามาชมทางก่อนเลยอันดับแรกนะคะทุกคน ให้ทุกคนนะคะคิดพิจารณาตัดสินใจนะว่าจะมาแบบ
อุ้ยคนมาสร้าง
ทางไหน
สร้างบ้านเฉย
โอ้
ตอนแรกไม่มี มาทำทางเป็นมุ่ง ดูนะ
นี่เหรอ
เออ
<laughs> เขามีที่เป็นเจ้าของใครไหม
ไม่มีนะเอง
อ๋อ ระวังนะ ตรงเนี้ย ท้องรถคึกป่ะเนี่ย เหมือนจะมีโอกาส
ก็ค่อยๆไป
ถ้า ถ้าคันนั้นไปได้แล้วก็ไปได้
เนี่ยที่ย่าเนี่ยเอง
เออก็งงพันอะไร
อย่างก็อ้อยเลย
เนเปียแหละ หรือว่าพงนะ ที่ว่ามันงามจังวะ งามโปดโลดอะเหมือนเนเปียอาการอะอุ้ยงามอะ เขาไม่ได้ปลูกจริงๆหรอทำไมแบบ
ฝนไง
ทั้งทางของที่เนี่ย
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เนาะดินมันดี
โอ้ โหดจริง ว้าวขึ้นมาแล้วทุกคน เรากำลังขึ้นที่อู้ม่อนหมอกตะวันมีหมอกเล็กๆว้าว
มีหมอกแล้วนู่น
ฤดูกาลล่าหมอกมาถึงแล้ว และแล้วเราก็ถึง นี่ค่ะทุกคนนี่อ่ะ
หมอกไม่นั่น
อ่ะอ่ะ ลงทางนู้นดีกว่าไปทางนู้นไปทางนู้น
ทางนู้น
เนี่ยถึงแล้วนะคะทุกคนนี่อ่ะพามันเลย อ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ป้ายอยู่ไหนป้าย
นี่ไปนะ ม่อนหมอกตะวันค่ะ มาพร้อมกับฝนและหมอกเล็กๆอ่ะ ดูกัน นี่ถึงแล้ว นี่ค่ะ คนตอนนี้เราก็ถึงที่ม่อนหมอกตะวันแล้ว เรามากับฝนนะวันนี้นี่เลย เนี่ยทุกคนเห็นตรงไหมคะ อ่าตรงนู้นก็จะเป็นทิว ของหมอกกำลังมาแล้วนะหลังฝน ก็จะมีหมอก นี่ค่ะ เฮ้ย นี้ ก็จะเป็นบ้านทิวเขานะคะดอยป่าหวาย เนี่ยที่พักมีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวพาเดินชมนะ ทางนู้นก็จะเป็นที่พักอีก แอบดูฝั่งนี้หน่อย